เพิ่มทักษะในการ จับบอลที่ยากขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มระยะทางนะครับ เพิ่มระยะทางนะครับ ในการรับส่งบอลนะครับ อันนี้ เรียนเรื่อง timing นะครับ timing เมื่อผู้ส่งพร้อม ผู้รับ พร้อมนะครับ ผู้รับนั้นจะเรียกบอลนะครับ แล้วก็จะวิ่งมารับบอลอยู่ที่ จุดที่เรา mark ไว้นะครับ ก็คือ กรวยนะครับ พยายามฝึก นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เด็กบ้านนอกนะครับ ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะ รับการฝึกนะครับ พยายามผู้ฝึกสอนนะครับ ชมรมฟุตบอลตำบลบ้านค้อก็พยายาม ดู จุดบกพร่องของ เด็กนะครับที่ จะต้องพัฒนาให้เขานะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของแต่ละบุคคลนะครับ เขาก็ อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ทางผู้ฝึกสอนก็ อาจจะพยายามปรับปรุง พวกเขานะครับ